วีลค er, ัมแบ克ทูเอเบียคาร์รีวิวทูเดย์วีเทคยูแบกทูหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดทูวิเนสวันออฟเดอะมอสแอดวานซ์แอนด์บิวตี้ฟูลอิตาเลียนเรเซอร์เอเวอร์เมดเดอะอัลฟาโรเมโอแปดซีสองเก้าศูนย์ศูนย์บีเอคาร์ดัดดิบหนึ่งจัสต์รูดเดอะโรดอิตเบรเดฟาวด์ออโตโมทีฟเอนจิเนียริงมีนอินเดอะพรีวอลเออร่าแอนด์อีเวนทูเดย์อิตเอเลแกนต์สปีดแอนด์เพรสติดคอนติเนียร์ทูคาบิเวตคาร์เลอร์อะครอสเดอะเวิลด์เริ่มต้นด้วยเดอะเอ็กเทีย This car is a rolling piece of art. Just look at those flowing aerodynamic curves. This was wind tunnel tested before that was even common. Designed by c a r r i s s e r i e Touring and Arthur Coachbuilder The body feature graceful hand-shaped aluminum panel with a long low-slung bonnet, c l a d e d fender, and a swept-back tail that perfectly blends sportiness and sophistication. เดอะซิปเนเจอร์อัลฟาโรเมโอกริลวิดเวอร์ติเคิลโครเมียมบายเอสเอริก้าเฟสทูดีส์พาวเวอร์ฟูลแมชชีนเอเวอรี่อินออฟเดอะแปดสี่สองเก้าศูนย์ศูนย์บีสครีมเอ็กซ์คลูซีฟิตี้สปีดแอนด์ไทม์เลสบิวตี้มูฟวิ่งผู้เดอะอินเทอร์เนียลักชัวรี่มีเบรซิ่งเบดีกรีในเอเวอรี่ดีเทลสเตปอินไซต์แอนด์ยูกรีดเดดบายริชเลเทอร์อุปสเตอรีแอนด์ไฟลี่คราฟเต็ดดิโอเซตในเอคลาสิกวูดเดนดัชบอร์ดเดอะสเตรนจ์วิวอีส์ลัดแอนด์ทิมริมเม ดีไซน์สำหรับสไตล์และเพอร์ฟอร์แมนซ์ฟีดแบ็กแคสโนคลัสเตอร์โน้ติสแฟคชันจัสต์เพลย์เมคานิคอลเอเลแกนต์เดอร์ซีด์อาบักเก็ตสไตล์บัสคอมฟอร์ทเบิลสำหรับลองไรด์ออฟเฟอริงเอคลิมฟ์อินทูเฮาอัลฟาโรเมโอบาลานซ์คอมเพติชันดีดคอมฟอร์ทอีเวนต์ในหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดดิสทาร์เฟลสเปเชียลอีดเวลต์เอนจิ้นซาบัลเรซิ่งอีดเวลต์อาบัลครีตติ้งแอนด์เอ็กซ์เพเรียน Now let's talk performance and this is where the 842900 b l y b e c o m e a l e g e n d Under the hood, it's powered by a 2.9-liter s t r a i g h t e i g h engine with twin supercharger, producing an astonishing 180 horsepower. That was a l t r a e l l y powerful in its time and it gave this Alpha a top speed of over 110 m per hour. With independent suspension on all four w h e e l and hydraulic brakes, it o f f e r a smooth คอนโทรลไรด์ดัตฟ like ิลคาร์คูดแม็กอินเดเลตสามสิบเอสเดอร์แปดซีวอสบิลออนเอร์ซิ่งเดรฟชาร์ซิสแมคกิ้งอีกหนึ่งออฟเดอะมอสเทคโนโลยีแอดวานคาร์ออฟอิดเดย์อีกดอมินาเต็ดเอนดูแรนเรสไล่เดอะมิลเนียและอีเวนอีกดอโร่โกอิงเวอร์ชันเวอร์วิชวลลี่เรสเรดดี้ฟรอมเดอะแฟกตอเรียดิสคาร์วอตเอนจัสบาลบิวตี้อีกดวอสเอเบสออนเดอะแทร็กและ now let's talk about the price because if you want one today be prepared to ride a historic check Only about 30 of these were ever made, and they are among the most valuable classic car s in the world. At auction, one sold for over $19,000. Thus, right n e a r l y 2 0 making it one of the most expensive Alfa Romeo's ever sold. But for collector, this i S.N. just a car is a rare masterpiece, a symbol of Italian craftsmanship and engineering brilliance at its peak. เดือนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดอัลฟาโรเมโอแปดซีสองเก้าศูนย์ศูนย์บีอิสมอร์แดนจัสเอเวนิคอลอิสเอสตอรี่ออฟสปีดอินโนเวชันและไทม์เลสดีไซน์เวทเตอร์ยูเอฟแฟนออฟคลาสสิกเรสซิ่งอิตาเลียนสเตลลิ่งออเปียลออโตโมทีฟเพชชันดิสคาร์ดิลิเวอร์อิสออลแทนก์ฟอร์วอชิงเอเบียร์คาร์รีวิวดอนฟอร์เก็ตทูไลท์ซับสไครต์แอดฮิตแดชเบลไอคอนฟอร์มอลเลเจนดารีคาสตอรี่ฟอร์มเดอะโกลเด้นเอชออฟมอเตอร์ริง See you in the next one.